สวัสดีค่ะทุกท่านพักขมลจากแบรนด์ TOTO บุญถาวรสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ แบรนด์ TOTO เป็นแบรนด์สุขภัณฑ์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น การันตีด้วยยอดขายฝารองนั่งอันดับหนึ่งทั่วโลก วันนี้เรามาทำความรู้จักกับฝารองนั่งอัตโนมัติ Washlet กันค่ะ
ฝารองนั่ง Washlet มีเทคโนโลยี Premix พ่นละอองสเปรย์เคลือบบริเวณโถก่อนการใช้งาน เพื่อลดการเกาะติดของของเสียระหว่างการใช้งาน ระบบฝารองนั่งอุ่น ช่วยให้คุณอุ่นและผ่อนคลายตลอดการใช้งาน การฉีดเอียง 43 องศา เพื่อให้การฉีดน้ำที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากที่สุด ระบบ Deodorizing กำจัดกลิ่นอัตโนมัติ ป้องกันการเกิดกลิ่น นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี e-water plus ซึ่งเป็นน้ำธรรมดาที่ถูกแยกประจุเคมีทางไฟฟ้า น้ำที่ได้มาจึงมีความบริสุทธิ์และมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ได้ดีกว่าแอลกอฮอล์ถึง 3 เท่า
ค่ะ และตอนนี้ TOTO มีแคมเปญประกวดคลิปวิดีโอสั้น ภายใต้หัวข้อ Enhance Your Lifestyle สามารถส่งคลิปวิดีโอได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนค่ะ สแกน QR Code ได้เลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้ที่บูธ TOTO บุญถาวรสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ บ๊ายบาย